สวยงามมากนะครับ ตัวนี้เชลยหลิ่วตันนะครับผม สตาร์จัดอีกแล้วครับผม สตาร์ พอดีมาตีเบ็ดอยู่ข้างหนองนะครับ ได้ยินเสียงเพิ่นนะครับผม ป๊าด ลายตัวนี้นะครับ ดูลายคอเพิ่นนะครับผม สวยสวยสวยงามๆ นะครับผม จุดจวดครับ จุดจวด นกเชลยตัวนี้นะครับ เพิ่นจะบินมาแต่ <coughs> เถียงนานั่นนะครับ เพิ่นจะบินมาแต่เถียงนานั่นนะครับผม ที่บินมาจับต้นยูคาต้นนี้นะครับ ต้นยูคาต้นนี้แล้วก็ค่อยบินมาต้นนี้นะครับผม บินมาจับต้นนี้นะครับ เป็นนกที่ผมตามมาปีกว่าๆ นะครับ ปีที่แล้วก็พากันตามกับทีมงานนะครับผม พากันดักเอา เพิ่นกะบ่มาหัวซานกนะครับผม พอดีเอานกเพนียดขึ้นใส่นะครับ นกเพนียดขึ้นใส่ในคูสระตัวนั้นนะครับผม คูสระตัวนั้นแล้วก็มีนกตัวอื่นมาเหยียบก่อนเพิ่นนะครับผม ปีนี้ผมมาตีเบ็ดอยู่ข้างหนองนะครับ มาตีเบ็ดอยู่ข้างหนอง แล้วก็ได้ยินเสียงเพิ่นนะครับ ได้ยินเสียงเพิ่นขัน ประมาณ 10 กว่านาทีนี่แหละครับผม ก็มั่นใจว่าเพิ่นเป็นหลิ่วตันนะครับ ก็เลยได้กลับบ้านไปเอานกมานะครับผม กลับบ้านไปเอาเจ้าสตาร์มานะครับ กลับบ้านไปเอาเจ้าสตาร์มาใส่นะครับ ไอ้ที่แรกก็ได้ตั้งกล้องนะครับผม ที่แรกก็ได้ตั้งกล้องไว้ บ่ได้ยินเสียงนกป่าขันนะครับ ก็เลยได้ย่างมาเก็บกล้องนะครับผม ย่างมาเก็บกล้อง แล้วทีนี้เก็บปุ๊บ พอแต่ผมเข้าไปลี้ปั๊บ นกป่าตัวนี้บินมาเลยนะครับผม บินมาเวิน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 มาจับต้นนี้นะครับผม เนี่ยต้นยูคานะครับผม ไอ้สตาร์ก็ดึงลงมานะครับ สตาร์ใส่นี่นะครับ สตาร์ใส่หม่องกล่องที่วางไว้อยู่นะครับผม เดี๋ยวนกป่าก็ได้บินมาจับต้นนี้นะครับ จับต้นนี้ได้สักพักหนึ่งนะครับ สักพักหนึ่งมันก็ได้สัญญาณลงมานี่นะครับผม เขาเต็มคอครับผม เต็มคอ จุดจวดครับ มื้อนี้สตาร์จัดหลิ่วตันให้นะครับ อาจสิบ่ได้ตั้งกล้องนะครับผม แต่กับพ่อมีคร่าวๆ ให้เบิ่งนะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับผม ขอบคุณอาจารย์ทุกๆ ท่านนะครับผมที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับผม เข้ามาให้กำลังใจนะครับผม คนต่อนกทุ่งกุลาก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม สวัสดีครับ เสียดายนะครับ บ่ได้ตั้งกล้องนะครับผม ตอนนี้นกป่าอยู่ในต้นยูคานะครับ นี่โดดอยู่นะครับผม พอดีย่างไปเอากล้องมาปุ๊บ นกป่าบินมาปั๊บเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหลิ่วตันนะครับผม ผมไปตีเบ็ดอยู่ข้างหนองนะครับ ได้ยินเสียงเพิ่นขันนะครับผม เลยได้กลับไปเอานกอยู่บ้านนะครับ มานะครับผม ลงเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวถ่ายชมอีกทีนึงนะครับผม คิดว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลิ่วตันนะครับผม สตาร์จัดให้แล้วครับ นี่ครับผม พอแต่เก็บกล้องปุ๊บมาปั๊บนะครับ สงสัยเพิ่นสิบ่อยากเข้ากล้องนะครับตัวนี้ สุดยอดนะครับผม เต็มคอครับผม หลิ่วตันครับ หลิ่วตัน จวดจวดครับ จวดจวด ตัวนี้ตามมา ปีว่าหันที่แล้วก็ตามนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ สวยงาม โอ้ย เสียดายบ่ได้ตั้งกล้องนะครับผม